คุณอยู่กับ Yiu Podcast และนี่คือเสียงสะท้อนความฝัน เรื่องราวการเดินตามความฝันของบุคคลที่มีความฝัน สวัสดีครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่เดินตามความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนขอต้อนรับคุณอิงสาลิสาครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
อยากให้คุณอิงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าความฝันของคุณคืออะไร แล้วอะไรที่ทำให้คุณเริ่มต้นเดินตามมันครับ
ความฝันของหนูคือการเดินทางรอบโลกค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากที่หนูไม่ค่อยจะได้มีโอกาสไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆนะคะ เพราะครอบครัวเป็นห่วงมาก เลยตั้งใจว่าต้องได้เที่ยวรอบโลกสักครั้ง เพื่อทดแทนช่วงเวลาที่พลาดไปค่ะ
แล้วระหว่างทางเนี่ยคุณอิงเจออุปสรรคอะไรบ้างครับ แล้วคุณก้าวข้ามผ่านมันยังไง หรือแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงครับ
อุปสรรคใหญ่ก็น่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นห่วงหนูมากค่ะ เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง เขากลัวหนูดูแลตัวเองไม่ได้ แต่หนูพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าหนูดูแลตัวเองได้ แล้วก็ได้ทำตามความฝันก็คือเที่ยวรอบโลกสำเร็จค่ะ
สุดท้ายนี้คุณอิงมีอะไรจะฝากสำหรับคนที่ยังลังเลที่จะเดินตามความฝัน หรือยังไม่กล้าที่จะลงมือทำความฝันนั้นไหมครับ
หนูอยากบอกกับทุกคนว่า อย่าลังเลที่จะทำตามความฝัน ถ้าเราลงมือทำ ความฝันก็จะเป็นจริงได้ค่ะ
ขอบคุณคุณอิงมากครับสำหรับแรงบันดาลใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ